ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ชมคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณด้านหน้านะครับ ทางเข้า นะครับ อันนี้ภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์เขาปลาร้า โอ้ โอ้โห
ค้างคาว
ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นแร่เพชรซิลิก้านะครับแร่แคลไซต์ครับแร่ชนิดสามารถนำไปทำแก้วหรือกระจกได้ครับถ้าพบเห็นที่ไหนไม่ควรสัมผัสนะครับเพราะว่ามือของเรามีความเค็มและความมันนะครับ
ฮะ
จะทำให้เขาหยุดการเจริญเติบโตได้ครับ พี่ต้องถ่ายจากทางนี้ครับ
นั่นไง ไป ไปนี่ไงไปอยู่ตรงกลางเราอยู่กลางหุบเขา เขาสองฝั่งใช่ไหมแล้วตรงนี้ยุบลง สองฝั่ง อ๋อไอ้ที่เขาทำเหมือนลูกจากอะที่เขาแห้งข้างล่างอะ ตาดหรือตาวเป็นชื่อลุง
เหรอถ้ำที่สองแล้วเหรอ นี่เราอยู่ข้างล่างแล้วนะเนี่ย
ต้นไม่แน่ใจนะ อาจจะไม่ใช่ ไปเรารีบไปเถอะเราจะได้ไปเที่ยวฝายกันเลยจะได้ไม่ร้อน แต่ก็อาจจะใช่ ลื่นนะ ใช่เขาไปทางแล้ว
โอ้เข้าไปในนี้ก่อนแล้วออกมาอีกทีหนึ่ง
โอ้ ทางนี้เหรอคะ ปามุดเข้าไป มาถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่าร้านนี้มีคนละเห็นกัน มา
อ๋อให้ดู ตรงนี้เฉยไม่ต้องมุดเข้าไป
อ๋อ
เฮ้ยมุดเข้าไปด้วยเหรอ
อาจารย์ ไม่มุด อ่ะเนี่ยยืนดิยืนดิ วางเข้าไปโลกหน้านี่ ระวังเหยียบมันไงไหม อย่า ทำอะไรอ่ะอุ้ยเห็นไหม อย่าไปทำน้องแน่นอนเดินมาเหยียบแบะ
โอ้ โอ้ย โอ้ย
อ๋อนี่ไงคล้ายๆต้นที่เราไป บอนเป็นต้นไม้ นอกและหินย้อย ได้
ฮะ เฮ้ย
เห็นข้างบนมันถ่ายไปให้แม่ดู โอ้สวยสวยสวย
โอ้ย อืม ทางเดินไม่ลำบากมาก คนอายุ60-70เดินได้เลยฮะว่าไงครับ ฮะ
แผ่นนั้นน่ะ
มีอะไรเยอะไหมอ่ะหมดแล้ว
มันมีทางไปอีกค่ะ
ด้านในนั้น ไปอีกนะครับ
หินย้อยตามแสง เรียงตามแสงที่มีแสงสว่าง
ต้องรอมีแสงมากระทบก่อน
เราจะได้ไปดูหายรดน้ำ
น่าจะเดินเป็นวงกลมแล้วนะ
เดินกลับไปที่เดิมกลับป่าค่ะเขา
เนี่ยก็เดินไปตรงไปเดี๋ยวเขาก็วนให้มั้ง
ไม่วนมันหมดแล้วก็เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ไง
เนี่ยทาง
เดินจำไม่ได้แล้วหลงทิศแล้ว เมื่อกี้เราก็มาจากทางนี้นี่ทางซ้าย
นี่ทางนี้ทางใหม่
แล้วเราจะกลับทางไหนนะเรากลับทางนี้ไม่ใช่เหรอ
แล้วไปเดินไปตรงไปเรื่อยๆครับ
ไม่ใช่เราจะกลับแล้วอะ
โอ้โหเขียวขจี
นี่เดินต้องผ่านระหว่างนี้ ภูเขาสองด้านเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเป็นการยุบตัวที่เขาเรียกว่าตาดไง โอ้โห
โอ้ย
ทำไมเสียงรองเท้ามันเอียดอาดเอียดอาด รองเท้าเขาเนี่ย
เนี่ยวนแล้ว
ใส่ห่วงยาง
วนเป็นวงกลม
อ๋อ
เนี่ย ขึ้น ด้านบนกลับ
อ้าวใครชายไปซื้อ
แล้วมันถล่มลงมาลูก เนี่ยมีหินให้เห็นมันถล่มลงมาถึงมี เห็นโพถึงเห็นแกะ
ให้เดินกลับ ทางเข้ามาใช้ทางเดียวกัน
นี่เดินถ่ายตรงนี้หน่อยนี่ไงอ่านเลย หลุมยุบเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ นี่เดินถ่ายตรงป้ายเขาหน่อย
ไหน
ลูกระวังนะโดนก็จะถ่ายเดี๋ยวก็สะดุดเหมือน ที่ไปโคราช เราจะได้ไปเที่ยวที่อื่นต่อไง
โอ้ยเข้าไปมืดแล้ว
ใครจะเป็นผู้บุกเบิกเดินไปโดยไม่ใช้ไฟฉาย ใช้เขาทำอะไรขายเดินช้า
โอ้มืดมืด ลมก็ โอ้ย มืดมากเลยนะ โอ้ย มืดกว่าเดิมไหมนะหรือเปล่า อันโน้นนะ เห็นไหมนะ นี่อยู่ด้านไหน
มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ
ไม่
เรียกว่าหลุมยุบตัวนะคะ ซึ่งเป็นภูเขาสองลูกแล้วก็ยุบลง เรียกว่าหุบนะคะ คือการยุบตัว ลง
จะถึง
อันนี้ก็
ทางออกแล้ว
ไม่มีไฟฉาย
ถึงแล้ว ทางที่เราเข้ามา โอ้ เดินมาได้ทุกคน ทางขึ้น ไม่ลำบากนะครับตัวบันไดก็ไม่มีความชันไม่ชันมากเลยนะครับผู้สูงอายุเดินได้ นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ขั้นบันไดไม่ชันเลยนะครับก็ ถือว่าปลอดภัยนะครับตรงนี้นะครับ นี้เราก็จะลงไปด้านล่าง นี่ ด้านล่างถึงแล้ว ตรงนี้เองไม่กี่เมตรไม่กี่ขั้น ก็ได้ไปชมหุบป่าตาดแล้ว โอ้แต่ขับรถมาก็ไม่ใช่ใกล้เลยนะครับก็ระยะทางพอสมควรเลยกว่าจะมาถึงที่นี่นะครับหุบป่าตาด ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าที่มีเจ้าหน้าที่เขา เราจะต้องนำตั๋วให้กับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็จ่าย ชำระค่าธรรมเนียม ทางด้านนี้ ชำระค่าบริการ ฮะ ตรงนี้ก็บริเวณด้านหน้า มีป้าย นะครับ หุบป่าตาด
ชายเดียวนี่ ไปเอาของวางนี่
ร้านกาแฟ นะครับขายของด้านหน้า ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ชมคลิปนี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณด้านหน้านะครับทางเข้า นะครับ อันนี้ภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์เขาปลาร้า โอ้